ผมได้หมอนรองเท้าจากแบรนด์ TENGU ในราคาไม่ถึง หกร้อย มาดูกันว่าข้างในจะเป็นยังไงนะฮะ อันนี้คือ packaging คือเขาดีมากๆเลยนะครับ เป็นกระเป๋าแบบนี้ แกะดูข้างในดีกว่า โอ้คือตัวนี้แบบสัมผัสแรกคือผ้ากำมะหยี่นะครับ ค่อนข้างนุ่มเลย ทั้งตัวผ้าแล้วก็ตัวเบาะข้างใน งั้นเดี๋ยวเรามาดูข้างในดีกว่าว่ามันทำมาจากอะไร ผิดคาดนะครับเนี่ย ตอนแรกคิดว่าจะเป็นโฟมขาวๆนะครับ อันนี้คือหุ้มผ้ามาก่อนโหงานเนี้ยมากนี่หกร้อยบาทนะ ไม่ถึงด้วยผมมีโค้ด แล้วก็การใช้งานเนี่ยเขาบอกว่าใช้งานได้หลากหลายมากๆนะครับนะเริ่มจากอันแรกที่เขาพูดถึงก็คือวางแบบตรงๆปกติเลย แล้วก็เอาเท้าเนี่ยวางตรงนี้จะได้ความโค้งของตัวเบาะตรงนี้นะครับ หรือว่าอีกแบบนึงคือพลิกกลับมาครับ แล้วก็วางแบบนี้มันก็จะโยกได้แบบนี้นะฮะอ่ะก็จะเพลินๆนะครับ ต่อมาก็บอกว่ามันสามารถแกะซิปออกมาได้นะครับ นี่แกะซิปแบบนี้นะฮะปึ๊บ แล้วก็ฉีกออก ง่ายมาก ก็สำหรับใครที่เก้าอี้เนี่ยเตี้ยอยู่แล้วนะครับ ก็วางแบบนี้ไปได้เลย ก็แข็งแรงอยู่นะ แล้วก็พลิกมาด้านนี้ก็ได้เหมือนกัน ก็คือเอียงนี้ได้ หรือว่าใครอยากได้แค่แบบเสริมมาตรงๆ ไม่ต้องขยับเยอะก็วางไปเลยตรงๆ อันนี้ก็เป็นโฟมเหมือนกันนะ นุ่มเหมือนกัน เดี๋ยวนะผมลองแกะให้ดูแล้วกัน นี่เหมือนกันนะฮะ ตัวข้างล่างเนี่ยก็ยังเป็นแบบนี้อยู่ เป็นผ้าหุ้มโฟมอีกทีหนึ่งเหมือนกัน เอ้ยเขาบอกว่าห้ามรีด ซักน้ำได้แต่ห้ามรีดนะตัวนี้ ใครที่อยากรู้ว่ามันนุ่มจริงไหมนะครับ ไปดูรีวิวข้างล่างได้นะ เนี่ยผมซื้อเพราะว่ารีวิวเหมือนกันนะ รีวิวทุกช่องทางคือเยอะมากๆ ใครที่สนใจนะครับ กดที่ลิงก์ข้างล่างนี้ก็ได้นะครับ